นี่ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆมาเจอกับเราซือเนตตี้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาวาดภาพกันเหมือนเดิมนะเรามาดูกันว่าเราจะมาวาดอะไรนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่หนูจะวาดภาพนะคะ ให้หนูเตรียมกระดาษหรือสมุดขึ้นมาก็ได้นะคะ แล้วก็เตรียมดินสอยางลบแล้วก็สีขึ้นมาด้วยนะ เราจะได้วาดแล้วก็ระบายสีกันนะคะ ทีนี้ เรามาดูกันเลยว่าจะวาดอะไร อันนี้คือส้มใช่ไหมคะ ส้มในภาษาจีนเนี่ยเรียกว่า橘子橘子橘子ส้ม橘子ส้ม มาดูซิว่าส้มมันมีสีอะไรบ้างเอาง่ายๆเลยก็มีสีส้มใช่ไหมคะ แล้วบางชนิดก็จะเป็นเปลือกสีเขียวๆใช่ไหม ทีนี้เรามาวาดรูปกันดีกว่า มาดูนะคะก่อนที่จะวาดส้มนะ อันดับแรกให้หนูวาดวงกลมก่อน เพราะส้มมีลักษณะผลเป็นกลมๆใช่ไหมคะ เสร็จแล้วให้หนูวาดเหมือนตัวยิ้มตรงส่วนบนของส้มนะ อย่างนี้ เสร็จแล้ววาดอะไรอีกคะ ก็วาดขั้วของส้มนะคะ ลากขึ้นไปเลย พออันนี้เสร็จแล้วส้มก็จะมีใบของเขาใช่ไหม ก็วาดใบไม้ของส้มไปด้วยนะ วาดแบบนี้เลย นะคะ นี่ก็จะเป็นผลส้มของเราแล้ว แล้วสมมติว่าถ้าเราอยากได้ส้มสีส้มให้หนูเอาสีส้มขึ้นมา แล้วก็ระบายสีไปได้เลยเป็นยังไงง่ายมากๆเลย พอระบายสีผลของส้มเสร็จแล้ว ก็ระบายใบไม้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นส้มในแบบของเรานะ เราไม่ต้องกลัวว่าวาดไม่ตรงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยตามจินตนาการของหนูเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าหนูอยากได้ส้มลูกสีเขียวเขียวบ้างนะให้หนูวาดยังไงบ้างคะ ก็ต้องวาดกลมๆก่อนใช่ไหมเป็นผลของส้ม แล้วก็วาด โค้งๆเหมือนยิ้มแบบนี้นะคะ แล้วก็วาดอะไรอีก วาดขั้วของส้มเนาะ แล้วก็วาดใบไม้อย่างนี้เลย เสร็จแล้วถ้าอยากได้ผลของส้มที่เปลือกเป็นสีเขียว หนูก็เอาสีเขียวมาระบาย เป็นไง easy มากๆ ง่ายมากๆ แล้วก็ระบายอะไรอีก ระบายใบไม้ใช่ไหมก็ระบายไปเลย นี่ก็จะเป็นส้มในแบบของเราแล้ว ให้เด็กๆไปลองวาดกันดูนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ เรามาดูผลไม้ชนิดต่อไปที่เราจะวาดนะคะ ก็คือองุ่นนั่นเององุ่นในภาษาจีนเรียกว่าผูเถา ผูเถา ผูเถาองุ่นผูเถาองุ่นอ่ะองุ่นมีสีอะไรบ้าง มีสีม่วงใช่ไหมคะ แล้วก็มีสีเขียวด้วย มีสองสีใช่ป่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการวาดภูเถาวิธีการวาดองุ่นกันดีกว่า อ่ะ อันดับแรกนะองุ่นเขาเป็นลูกกลมๆเล็กๆใช่ไหมคะ ก็ให้หนูวาดลูกกลมๆเล็กๆอย่างนี้เลย วาดกลมๆต่อกันอย่างนี้นะ สมมติแถวแรกองุ่นของเราจะมี3ลูก เสร็จแล้วไงต่อ แถว2เราก็ยังมี3ลูกอีกแล้วแต่หนูเลยนะหนูอยากให้องุ่นหนู พวงใหญ่พวงเล็กนะคะ ถ้าอยากได้พวงใหญ่ก็ลูกเยอะๆนะคะ ก็วาดแบบนี้ไปเรื่อยๆสมมติแถว3เราจะมี2ลูก แล้วก็แถว4ของเราจะมี1ลูก อย่างนี้ก็จะเป็นพวงองุ่นแล้วง่ายมากเลย ต่อไปค่ะ ก็ให้หนูวาดขั้วขององุ่นก็จะเป็นลักษณะโค้งๆนะคะ แบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นองุ่นของเราชื่อแล้วหนูอยากได้องุ่นพวงใหญ่พวงเล็กหนูก็วาดได้เลยตามจินตนาการเลยนะคะ ต่อไป ก็ให้ระบายสีองุ่น ทีนี้เราจะอยากได้องุ่นสีม่วงนะคะเราก็ค่อยๆระบายทีละลูก ระบายสีม่วง อันนี้ของเราจะเป็นองุ่นสีม่วงนะคะ ก็ระบายไป ทีละลูกทีละลูก เป็นยังไงน่ารักไหมง่ายมากเลย ระบายไปเรื่อยๆเลยให้เสร็จ หนึ่งพวงของเรานะคะ นี่ก็เสร็จแล้วองุ่นหนึ่งพวงของเราเสร็จ ต่อไปถ้าอยากได้องุ่นสีเขียวก็เหมือนกัน ก่อนอื่นก็คือวาดลูกองุ่นก่อนนะ ให้เป็นพวงก่อนนะคะ ก็วาดกลมๆใช่ไหม วาดกลมๆไปเรื่อยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ วาดไป ค่อยๆวาดนะ ไม่ต้องกลัว ถ้าวาดไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะ วาดเบี้ยวๆก็ไม่เป็นไร มันเป็นศิลปะนะคะ ไม่เป็นอะไรเลย พอได้พวงองุ่นแล้วก็ต้องมีขั้วขององุ่นใช่ไหมคะ หนูก็วาดขั้วเขาขึ้นไปเลย แล้วก็ระบายสี ทีนี้เป็นองุ่นสีเขียว หนูก็ระบาย สีเขียวเลย ทีละลูก ทีละลูก ค่อยๆระบายไปนะคะ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆระบายจะได้สวยๆนะ ระบายไปเรื่อยๆ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นองุ่นสีต่างๆ ที่หนูอยากได้ตามจินตนาการของหนูเลยนะคะเป็นยังไงกันบ้าง ง่ายมากๆเลยใช่ไหม นี่เก่งมากๆเลย โอ้ยเราวาดผลไม้ได้ตั้งหลายชนิดแล้วปรบมือให้ตัวเองหน่อยเย้โอ้โหสุดยอดไปเลยนะคะ โอเค ก่อนที่จะจากกันไปเรามาทบทวนก่อนเราเรียนผลไม้อะไรบ้างคะ เราเรียนส้มใช่ไหมคะ ส้มภาษาจีนเรียกว่า橘子橘子โอเค และอีกอย่างหนึ่งล่ะคืออะไรคะองุ่นใช่ไหมคะองุ่นเรียกว่า葡萄葡萄เป็นยังไงกันบ้างนี่ก็จะเป็นผลไม้ที่เราวาดได้แล้วเก่งมากเลยทีนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันในครั้งต่อไปนะ ครั้งต่อไปจะทำอะไรแล้วก็มาดูกันในครั้งต่อไปนะคะให้เด็กๆไปลองวาดผลไม้ดูนะคะ แล้วมาเจอกันครั้งต่อไปค่ะ再见บ๊ายบาย。